ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะโอ้วันนี้อยู่กับ Delta Review นะครับผม
กับบิวบิวเบิร์นิ่งนะ
ฮะเนี่ยเสียงใครนะไอ้ชัก
กูบิวสไตล์มึงบิวสไตล์ไม่ใช่เหรอไอ้สัส วันนี้เราจะมารีวิว deck กันนะฮะ กับพิธีกรนะบิวเบิร์นิ่งนะ ไม่สิคามิกิเบอร์นิ่งนะคะ
โอเค โอเคเรามี deck อะไรกันบ้าง
ไปดูกันเลยครับกับช่วงรายการใหม่นะฮะ
ช่วง
ก็ผมมันว่างนะครับทุกคนกับ ทรายเบอร์นิ่งเอ้ยคามิกิเบอร์นิ่งนะพิธีกร
ไป
ไป
กล่องคาเลซอสอะไรอย่างเงี้ยไป
เอาละมันเริ่มกันที่ deck แรกนะกับพิธีกรนะคามิกิเบอร์นิ่งนะผม อุ้ยมือหลุด
เอา มากล่องแรกคาเลซอสสวยงามอย่างนี้กล่อง
กับ
deck
เด็กชาลฮอตนะฮะ
ได้ deck ราชาราฮอตนะครับเป็น deck แรกที่เรามีตัวหลักก็นี่ครับผมนะชาราฮอต
full art นะเรามาโชว์ full art เฉยๆแล้ว
แต่เราไม่มีแวมเพียร์อันนี้คือเรามาไม่ได้มารีวิว deck นะเรามาแค่รีวิว deck นะฮะเราไม่ได้รีวิว clan นะ
เพื่อใครอยากรู้ว่าเราจะสามารถทำ deck อะไรได้รีวิวได้บ้างนะ
ก็สามารถขอได้นะครับหลังจากดูคลิปนี้จบ
ใช่
นะครับกล่องสองครับโอ้โหเหมือนเอาฟุตเดิมมาเล่นใหม่อะแต่มันมีสองอะ อันนี้เป็น deck ชิรานุยนะฮะถ้าใครอยากเห็นรีวิวก็บอกมาได้นะครับ
เหมือนเคยทำแล้วป่ะยังดิ
ไม่เคยครับ
รอทำอีกทีตอนชุด14มาง่ายดี
แหม เอาพิธีกรคามิกิครับ
เอาละได้ที่สาม
เฮ้ยสภาพเดิมมาเนี่ยมันมีกล่องคาเลตซอส3ใบ
กุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วนะกับชุดรอชุด 13 มานะ
โกพาลาดินนะฮะ
ชุด13มานะเดี๋ยวจะจัดให้นะ
แย่งซีน
ก็จะประมาณนี้นะ
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนบ้าซื้อกล่องไอ้เหี้ยนี่3กล่องนะฮะ <laughs> ต่อไปนะครับผมนะ เอาพิธีกรครับเรา deck ต่อไปไปเลยครับผมนะ
กล่องต่อไป คางเงโร่
ไม่ได้สายเบดมาสเตอร์นะครับถึงแม้หน้ากล่องจะเป็นซีเกนเบิร์ก
ซีเกนเบิร์กนะฮะหน้ากล่องของเราจะเป็นในตัวนี้นะฮะ
นี่ครับผมนะเดี๋ยว
ชุด13ก็จะได้ทำเหมือนเดิมนะ
อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวขอบอกไปก่อนคลิปนี้ถ่ายก่อนชุด BT13 ออกนะครับและเราไม่เคยสุ่ม CP13 ด้วยครับ
ใช่ครับ
เลยไม่มีอะไรของ CP และ BT ทั้งนั้น
BT เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวจัดให้นะครับผม
ยังรออีกนานไหม
เดี๋ยวจะมีไลฟ์จัด deck นะฮะกับช่วงก็คนมันว่าง EP 2นะฮะ
ครับผมนะโอ้ยลืมให้ดูกล่องเลยกล่องหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นนารุคามินะฮะขอ
แวนควิเชอร์
คนตัดต่อนะครับผม
ที่เราเคยถ่ายรีวิวไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็ดูไปดูในช่องได้ครับเดี๋ยวขึ้นปกช่องให้ปกคลิปให้ดูตรงนี้ ต่อไปครับโอ้โหหน้ากล่องเอาไม้เปิดมาต้องเอาไม้แน่
ใช่กระบาละ
ป้าบออกมาเป็นนี่เลยครับลิงโจ๊กเกอร์เมสยานะครับไม่ค่อยฟูนะฮะ
เมส ฟูอาช
สองใบด้วย แต่อีกใบหนึ่งอยู่ไหน
ช่างแม่งแต่ฟอแต่เกรดสามฟอยนะฮะ เดี๋ยว
เท่สุด
เออ นี่นะ
เหมือนเอามาแอคอะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มันว่างอะฮะ ตามชื่อช่วงเลย
อืม
ต่อไปครับผมนะ กล่องโนวา deck วิกเตอร์ชัวร์ครับผมนะ เปิดออกมา
ไม่ใช่
อะไรวะ
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
เคออสนะครับผมนะ ถ้าใครอยากดูดูได้นะครับ เราเคยเป็นที่จริงมันเป็น เทปที่เราเคยถ่ายแล้วแต่เราไม่ลงครับ
ใช่
<laughs> อ้าวโอ้กล่องนี้ ต้องเป็นเนโอรอยไม่ก็รอยอนไม่ก็เกียร์แน่เลย
ไม่ใช่ครับผม
เปิดมาก็เป็นนี่นะครับผมนะ
ดีลีเตอร์เด็กสายกาวนะปิด
ที่ ใครก็
เล่นต้นเกมไม่ชนะนะ เล่นปลายเกมต่อได้นะ แวนที่13ใบนี่คือไม่ใช่เรื่องยากนะสำหรับเด็กนี้
ก็นะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวก็ไปดูได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นปกคลิปให้ดูตรงนี้
อืม
ทำปุ่มตัวไอไม่เป็นไหนง่ายๆ
เออ ถ้าทำไปเดี๋ยวทำให้
<laughs> ต่อมาครับโอ้หน้ากล่องควาฟอสต้องอควาฟอสแน่เลย
แล้วก็
ก็ใช่นี่หว่า
อืม
แต่นี่เป็นอควากาวฮะ
เอาควากาวนะ เดี๋ยวรอเอาควาวาริออสออกมาก่อน เดี๋ยวจัดให้นะ
ฮะ เดี๋ยว
คาวะเราไม่ทำนะ เดี๋ยวยืมเพื่อนอีกคนนึงมาถ่ายให้นะ
ฮะผมนะ มาต่อไปครับผมนะ
อืม เด็กลูกรักประจำ
ผมว่าจากสถิติการใส่กล่องเขาแล้ว กล่องเกียร์แบบนี้มันต้องไม่ใช่เกียร์แน่นอนฮะ เอ้า เปิดมาเป็นเกียร์เฉย เอ้างงจังเลย
เด็กลูกรักของเจ้าของแนวนะฮะ โดยคาบิกิเบอร์นิ่งนั้นได้กล่าวไว้ว่าได้เกียร์อย่าไปกวนตีนที่ผาย
ควรครับผมนะชนะได้ครับ แล้วก็แพ้เป็นฮะ
อืม
ถ้าเล่นกาวครับ
ถ้าเล่นกาวๆนะครับจะแพ้ง่ายๆนะ
อันนี้ให้ดู list นิดนึงนะฮะ
อืม
ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวคลิปนี้ไปรีวิว deck นี้ไปดูได้นะฮะ
ใช่
แต่ที่จริงก็มีปรับเปลี่ยนจากคลิปหน่อยนะฮะ
ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
ก็ต่อไปนะครับ โอ้โห กล่องแกนบูแตกๆอันนึง โอ้โห เป็น deck
อ่ะ รอยแตก <laughs> สำหรับสิ่งที่ไม่ดีนะ ใส่กระเป๋านักเรียนไป
เราควรมีเป็น deck case นะฮะ เป็น storage นะฮะ
อืม นี่นะลูอาร์ตที่เพิ่งถ่ายทำไปนะฮะ
ก็ spoil ครับ spoil แต่คลิปนี้
บอกไปเลยบอกไปเลย
ใช่ครับ เพราะเราถ่ายวันเดียวนี่ครับ ควรใส่กล่องประมาณนี้นะฮะ
อืม
กล่อง LD ครับ เป็น storage ที่ดีครับ
ใช่ครับ แล้วก็หรือไม่เราจะไปซื้ออย่างอื่นมาก็ได้นะไปหนึ่ง
ต่อไปครับกล่องโนวาสุดสวยนะฮะ
ใส่กล่องมาดิ
เอาเปิดไป
เด็กของคนตัดต่อยแล้วฮะ
เด็กกาวหน่อยฮะ
ของ
ก็ยังไม่มีไอ้หน้า EB 03นะฮะ
อืม
EB 03เรารู้เรื่อง
ใช่
แล้วทำไมรีบไปจังเลยอ่ะ
ใช่อะ
เด็กดีๆเนี่ย
เออ ก็
นี่ไง เด็กที่ชนะคุณมาแล้ว
<laughs> เด็กคนตัดต่อนะ ง่ายๆเลยเด็กนี้
ต่อไปนะครับผมนะ เด็กที่เราเคยทำรีวิวไปแล้วและรีวิวของมันด้วยก็คือ
เด็กของคนตัดต่อเหมือนกันนะ
Blaster Blade เอากลางๆหน่อยดิ
หนึ่ง
กลางๆหน่อย ให้ดู list นิดนึงนะครับ ไม่ต่างจากตอนที่ทำคลิปรีวิวนะถ้าใครยังไม่ดูคลิปรีวิวนั้นไปดูได้ครับ เดี๋ยวแปะรูปให้ดู ทำปุ่มตัวไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวรอชุด59มาก่อนเดี๋ยวได้ปรับอีกรอบหนึ่งนิดนิดหน่อยนะ
จะปรับนิดนึงนะฮะ
ปรับใส่เอาไม้แทนนะ
อ้าว มันมีกล่องตกค้างที่มันเป็นตรงนี้ก็คือแกรนบูนะฮะ ที่ถ้าใครดูคลิปแรนดอมไฟก็จะรู้ว่ามันไม่ชนะใครเลย
มันกาวมากครับ deck นี้ deck
<laughs> มันยังไม่ฟูครับ มันยังไม่ฟู ขาดไออะไรวะตัวไอนั่นเขาเรียกว่าอะไรวะ
08แล้วค่ะ08
ขาด082กล่องและขาดไอนั่นในรถตัวใหม่
ใช่ ในรถตัวใหม่ใช่
ต่อไปครับ ใส่กล่องรีไววัลครับผมนะ
แป๊บนึงนะขอใส่ก่อน
อ๋อคุณเนี่ย
ลกมันลก
นะครับกล่องแรกครับ ไม่ค่อยกาวมากแต่ก็กาวนิดนึง
มาเก็ตเทียเดี๋ยวคลิปถัดไปที่จะทำนะ ก็จะเป็น deck นี้แหละ
นิวเป็นเด็ก
ของ 49เกือบทั้งหมดนะ แล้วก็มีของที่ขอจากรุ่นน้องมา แล้วก็มีของที่เก็บดองไว้นิดหน่อย
ต่อไปครับผมนะ เด็กที่กาวที่สุดในโลกใบนี้ที่ผมจัดมานะฮะ กาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนั่นคือ
อาชูราฮะ เดี๋ยวมีแก้ list แล้วเดี๋ยวอาจจะทำรีวิวให้นะ
ฮะมันกาวถ้าดูไปนี่ก็
ใส่กล่องดิ ใส่กล่อง
ไม่รีบครับต่อไปครับผมนะโนวาเหมือนกันครับผมนะ
deck สัตว์เทวะ
สุดหล่อ
ของมีนิดหน่อย ของซับไม่มีครับเพราะฉะนั้นก็จะคือไม่ทำรีวิว
ต่อไปมาออกจากความกาวออกมาครับ แต่ไม่มีกล่องให้มัน
กาวเหมือนเดิม deck เสือ
<laughs> เป็นโคโนแฟงนะถ้าใครอยากดูรีวิวดูได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะทำนะครับ ถ้าเราอยากทำ
เออ เอ๊ะจะมาทำมายังวะ
ไม่เคยทำครับ
อ๋อ ไม่เคยทำ
อ๋อเคยทำนี่หว่า
เออเคย
จำได้แล้ว
เคย
เคยทำครับถ้าจำไม่ได้นี่ก็ไปดูปกคลิปตรงนี้ครับ
แต่อันนี้คือเปลี่ยน list นิดหน่อยฮะ เพิ่มนันเนย่าไปเพราะว่าเอฟเฟกต์มันดี ก็เลยใส่มา
ต่อไปครับ deck ที่เราทำ59ไปแล้ว บอกจะทำ deck ให้เขาดู แต่ก็ไม่ทำสักทีครับ นั่นก็คือ Angel Feather ครับ
รอ รอชุด13มาเดี๋ยวขอ
ยุค 13มาคุณจะเจอ deck รีวิววันนี้แน่นอนครับ Graviel
ใช่ ใช่ฮะ เพราะว่าตอนนี้คีไม่ครบครับผม คีมี4มันต้องใช้คี6ก็จะประมาณนี้ฮะ
อันนี้คือเปิดแบบรัวๆนะครับผมนะ ถ้าใครถูกใจ deck ไหนก็แคปไปซื้อนะไม่ใช่
แล้วก็เจเนซิสนะ deck กาวเหมือนกันนะ
เจเนครับ
ทำเก็บไว้ทำเป็นโครงของสมบัติสวรรค์นะ
BT4 ป่ะครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวรอซื้อรีเวโวอีกนิดนึงก็ แล้วก็ศูนย์ไปนิดหน่อยก็ครบละ อ่ะ มัด
มา
แล้วก็ยาซูเอะฮะ ที่ยังไม่เคยทำรีวิว
ก็เดี๋ยว BT13 มาแล้วทำรีวิวอันนี้อย่างที่บอกไปครับ ยังไม่มี BT13 อะไรทั้งสิ้นครับ วันที่ถ่าย
ใช่ แต่ไอวัน
ทำไมคุณแม่เขาดูเลยเนี่ย
ที่ลงเนี่ยอาจจะนั่นนิดนึงฮะ
อาจจะใกล้ๆวันที่ของออก
ใช่ อาจจะลงวันพุธวันที่ของออก แล้วก็วันพฤหัสเราอาจจะทำรีวิว แล้วก็ทยอยลงให้อะไรวันนี้
โอเคครับ ต่อไปครับผมนะ เด็กนี่เลยครับเกตกาวเจอร์
เกตนี่เกตนี่ชื่อ
มันการ์ดติดอ่ะให้คนดูด้วย
เกตนี่ชื่อไซแฮมซึกิ
ก็นะฮะถ้าเราจะจัดบิ๊กเบลลี่นี่ก็เดี๋ยวรอ EB มาครับเดี๋ยวจัดเป็นบิ๊กเบลลี่
บิ๊กเบลลี่กาวนะไม่ใช่บิ๊กเบลลี่แบบว่าเล่นได้นะ
เพราะว่าเราไม่มีอะไรวะ
เราไม่มีใช่เราไม่สนด้วยชุดนั้นเราไม่สน
CHB กลับไปครับผมนะไดเมนกาวโพลีฮะ
เดินเป็นกาว เดี๋ยวรอชุดไออีวีเหมือนกันนะเดี๋ยวจัดแยกเด็กให้ฮะแกนหลอกกับไออะไรวะ
แกนเหล่ากับหุ่นยนต์ต่างมิติฮะ
ชิเคนโลโบ
อันนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์ต่างมิตินะฮะ
เดี๋ยวเป็นกาวโลโบนะ
การ์ดค่อนข้างติดนะฮะ ติดแบบไม่ได้ว่าเกรดนั้นติดกันนะ
ครับผม
การ์ดมันติดกันจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเป็นกาวโลโบนะ
เพราะสงสัยมัดหนังยางนานเกินมั้ง มันเลยแนบเนื้อกัน
แทบไม่ได้จับนะ
ฮะ ต่อไปครับ
มัดคืนนะ
เอามาวางครับผมนะต่อไปครับผมในเด็กสกาวบราเธอร์
สไปกาวบาเทอร์นะ
สไปกาวฮะ
สายอะไรวะกู๊ดเอ็นนะเดี๋ยวกู๊ดเอ็นดัตลีนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น
ที่ติถ้าใครก็มีแหล่งซื้ออันนั้นฮะ TCB ครับของ CCB 01นะฮะทั้งสไปบราเธอร์และทาจิคาเซครบ4กล่องนะครับติดต่อผมมาได้ครับผมนะผมอยากซื้อมากเลยครับ
Okay.
ไว้ถ้าเกิดสมมติไอของบีดีสามมานะอาจจะทำรีวิวนะอาจจะนะฮะเพราะว่าเจ้าของเด็กเขาไม่ค่อยอยากให้ทำนะเด็กมันกาวเกิน
ต่อไปครับ
แล้วก็เดซันกาวนะเดซันกาวดากอนนะ
นะฮะของนารุคาเมะนะฮะเป็นสายเดซันกาว
ของคนตัดต่อเหมือนเดิมอะเดซันกาวอะ
ของกูเหรอ จริงปะเนี่ย
ก็ด่าลูกของมึงไม่ใช่เหรอ เดซันกาวนะ
ต่อไปครับเด็กกาวเด็กสุดท้ายครับผมนะ
ของคนตัดต่อเหมือนกันนะ บาคูกาวดากอนเอ้ยบาคูกาวนะ
ก็ ยังไม่มี EB 03ครับมี EB 03ก็จะกาวกว่านี้นิดนึง
ก็จะทำรีวิวให้นะ
ฮะจะพามีรีวิวเป็น2สายนะฮะสายวิกเตอร์และสายเบากาวเกอร์นะฮะ
บาคูกาวครับบาคูกาว
บาคุกาวโก้ ตอนนี้นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายแบบกาวมากเลยครับเพราะว่าก็คนมันว่างอะครับทุกคน
ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการรีวิวนะฮะ
รีวิวนะครับผมนะก็เรามาวาง
จะถามว่าอันไหนเป็นของคนตัดต่อมั่งนะหยิบออกมาสิ
อะไรวะ
เด็กไงของอันไหนของคนตัดต่ออะไม่ใช่
อ๋อแนวพอตอให้เอามาวางเรียงกันเลยเหรอ
ใช่ครับผม
หนึ่งรอยย่อนะครับเด็กลูกอันนี้เอ้ย
ลิงก์อะ
ไม่แต่มึงให้กล้องเห็นด้วยถ้าเอามาวางอันนี้
อันนี้ลิงก์
ลิงก์ครับ
โนวา
โนว่าวิกเตอร์ เอาออก ต่อไปครับ
ไม่ใช่
แกนบูครับผมนะ
แกนฟาบู
แกนบูไนโรนะฮะไม่ใช่เจ็ดข้าสมุทรครับ
เมสยา
เมสยาครับคุณให้ดูเหมือนเปิดท้ายอะคุณให้เขาดูนิดนึง
นารุคามิทั้งสองสายนะ
โอ้มึงให้ นี่ครับดูชัดๆครับ
ไม่ต้องชัดมากก็ได้ที่ในที่กูจะหมด
เนื้อที่ไม่หมดหรอกครับผมนะ เท่ขนาดนี้
อ่ะ
เด็กเสือกาวของโนวานะฮะแล้วก็เด็กชาลากาครับส่วนใหญ่เด็กผมมันกาวทุกเด็กอะครับ
ชาลากาว
ต่อไปครับ ดีกาดีลิทกาวครับ
ใช่ครับ
ทำไมรู้สึกเทปนี้มีคำว่ากาวเยอะจัง ต้องใส่ดูดมา ต่อไปนะครับผมนะโอ้โหช้านะครับแต่เราทำได้ครับก็คือ อาชูล่ากาวๆนะครับที่คุณถ้าคุณดูจากรีวิว49โนวาของเราคุณจะรู้ครับว่า49มันสุดยอดแค่ไหน
ใช่ครับ
สายวิกเตอร์ต่อไปครับผมนะ ไดเมนชั่นนะครับ
Dimension ฟูกะ Dimension โฟกาวนะ
โฟกาวนี่นั่นตับเป็ด
เออ
<laughs> รู้เลยนะ
ผมอาจจะขอ deck นี้จากคนตัดต่อนะถ้าเกิดเขาให้ ถ้าเกิดตอนนั้นแกนหลอกมานะผมอาจจะขอไป
ต่อไปครับ
แล้วก็
เดซแอนแดนครับ
เดฟนกาวอะเดฟนกาว
อันนี้ครับ
บาคูกาวอะบาคูกาว
บาคูกาวโก
แล้วก็ไอ้นี่ฮะ
ต่อไปครับ
สไปบรากาวนะครับ
อันนี้คือ deck ของคนต่อนะครับ ต่อไปมาดู deck ของพิธีกรกันบ้างนะครับ
คาเงโร่ครับผม
คางเงโร่นะครับ
เนวเนกตา มูราคุโมะ เอ้ยนุบะธามะเออ
มูลักเอ้ย
เอ้ยอันนี้มูราคุโมะของคนตัดต่อ
มูลักของโมจะตอบนั่นไง deck ที่กูลืม
โกพาลาดินนะ เกตเนเจอร์
อันนั้นของกู
เฮ้ยของกู
อันนี้ฮะ
เกตของกู
ไม่ไอ้เฮียนี่ที่มึงจับ
เออ ของ
เกียร์ลูกลักครับ
เออเกียร์ลูกรักอควา เจเนซิสครับ แองเฟครับ
โฟล
เกียร์อีกอันหนึ่งฮะ
ค่อนข้างโฟลครับเกียร์เสือครับ
ใช่ฮะ
ชาโดว์ลูกรักครับ
ชาโดลูกรักครับผมแล้วก็หมดจังวะ
หมดยัง หมดครับ ไม่หมดครับหมดแล้วอันนี้ชาลากู
เดี๋ยว กล่องกูด้วย
หมด
<laughs> หมดละก็ไม่เดี๋ยวนะหมดหรอตรงนั้นใช่ป่ะ
ไม่ใช่ของกูหมด <laughs>
โอเคก็จะประมาณ นี้นะฮะเด็กของผม
โอเคโอ้โคตรรกเลยครับคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยทำคลิปอะไรรกขนาดนี้มาก่อนอ้าวไหนพิธีกรหลักของช่วงนี้ปิดให้หน่อย
ก็ใครชอบนะ
มึงไม่ให้เขาเห็นหน้าเขาเลยอ่ะ
ก็ใครชอบนะกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ
ชอบไลค์แชร์ subscribe นะครับผมไม่ชอบ ก็ dislike นะครับผมนะ
เกะกะอีเวน
ให้กูพูดก่อน ตอนนี้นะครับผมนะเรามีแฟนเพจนะครับขึ้นมาครับปึ๊ก
เออ
<laughs> แล้วก็เรารู้นะครับว่าคุณจะไม่ต่อเอ้ยไม่ไอติดตามนะครับผมนะติดตามด้วยนะครับชอบไลค์แชร์ subscribe ไม่ชอบ dislike มีอะไรติชมก็บอกดีกล่องคอมเมนต์นะครับ นี้ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายเกะกะ
อ้าวลืมพระเอกครับอันนี้ไม่ต้องเป็นเด็กครับแต่เป็นพระเอกของงานครับ
ลืมครับผมลืม ซีบี
ไปครับ